Halftime Report นะคะวันนี้มีประเด็นร้อนๆเยอะเลยนะคะหลายอีเวนต์ค่ะทั้งเรื่องของผลประกอบการเรื่องของอีเวนต์การประชุมของแบงก์ชาติยักษ์ใหญ่อย่างเฟดนะคะทิศทางของเฟดเนี่ยจะเป็นยังไงเราหวังอะไรได้เพิ่มเติมหรือเปล่านะคะจะเป็นส่วนที่ทำให้ตลาดหุ้นมี upside ขึ้นไปได้อีกไหมหลังจากหุ้นไทยวันนี้แข็งแกร่งนะคะก็ยังคงยืนบวกได้ต่อเนื่องเราวางแผนการลงทุนกันต่อค่ะกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะคะสดทาง Skype ในช่วงของ ASKhalftime ค่ะ คุณกรภัทรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณกีตาร์ครับผม
ค่ะจับสัญญาณหุ้นไทยหน่อยค่ะแรลลี่ขึ้นมาต่อเนื่องนะคะตอนนี้เราชนอยู่สักประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บวกลบอยู่ตรงนี้นะคะเรายังคงไปต่อได้ไกลอีกแค่ไหนคะสำหรับหุ้นไทย
ครับก็ต้องบอกว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าภาพของตลาดเองยังมีแรงผลักดันเชิงบวกเข้ามาต่อเนื่องนะครับจากสัญญาณของตัวการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับที่มีภาพของการติดเชื้อนะครับลดระดับลงนะครับในหลากหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยแล้วก็เรื่องการ unlock กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับของหลายๆประเทศนะครับรวมถึงประเทศไทยก็เริ่มมีแผนนะครับที่จะมีการ unlock นะครับในบางธุรกิจนะครับแล้วก็ทำแบบเป็นขั้นบันไดไปนะครับซึ่งโดยรวมก็เห็นว่าตลาดเนี่ยมันก็จะมีแรงส่งเชิงบวกเข้ามาเพียงแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราเริ่มเห็นก็คือสัญญาณตัวมูลค่าการซื้อขายโดยรวมเนี่ยเริ่มลดระดับลงมานะครับแล้วเซ็ตเองเนี่ยก็เริ่มมีการปรับฐานแรงๆระหว่างวันให้เห็นนะครับหรือบางวันเองก็มีภาพการปรับฐานบ้างนะครับแต่โดยรวมเนี่ยปัจจัยหนุนเชิงบวกยังมีเข้ามาต่อเนื่องนะครับจุดนี้ผมคิดว่ามันเป็นจุดที่ตลาดเองเนี่ยเริ่มเวทมากขึ้นนะครับว่าการแรลลี่ขึ้นมาของรอบนี้เองเนี่ยซึมซับปัจจัยบวกไปแล้วค่อนข้างมากนะครับแล้วก็สิ่งถัดไปเองเนี่ยตลาดคงรอดูต่อนิดนึงในเรื่องตัวประกอบการที่ออกมาว่าแย่นะครับกว่าที่คาดไหมนะครับถ้าไม่แย่ที่คาดมากเนี่ยนะครับตลาดก็อาจจะการเป็นการพักตัวเบานะครับเพื่อที่ไปต่อแต่ว่าถ้าเห็นสัญญาณที่การ write down earning รุนแรงนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ระวังการปรับนะครับที่รุนแรงของตัวตลาดได้เหมือนกันโดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งเซตเองเนี่ยเราคุยกันมาหลายสัปดาห์นะครับหนึ่งสองห้าศูนย์ถึง
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย เองเนี่ยเป็นระดับ พี อี นะครับที่ตึงตัวบวก หนึ่งจุดห้า เอส ดี ก็พร้อมที่จะปรับฐานทุกเมื่อนะครับโดยรวมก็อยากให้ทุนเองนะครับ trading เก็งกำไรนะครับแล้วก็มีจุดในการป้องกันความเสี่ยงของตัวเองไว้ด้วยครับผม
ค่ะยังใช่จังหวะในการซื้อหรือว่าการไล่ราคาหรือเปล่าคะถ้าเรามองกัน upside เต็มที่สมมุติว่า หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยนะคะซื้อตรงนี้แพงไปแล้วหรือยังคะสำหรับโนมุระ
ครับผมคิดว่าตรงนี้คือเป็นโซนที่ตลาดแพงนะครับแล้วก็ตลาดพร้อมที่จะปรับลงมาเพราะฉะนั้นอยากให้นักลงทุนรอนิดนึงนะครับ การซื้อเพื่อลงทุนตรงนี้อาจจะไม่ใช่ time frame ที่ดีแต่ว่าถ้าเราจะซื้อนะครับเพื่อ ระยะยาวนะครับมองข้ามไปสักสามปีเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าโซนนี้อาจจะไม่ได้แพงนะครับแต่ว่าถ้าเรามองแค่หนึ่งปีนะครับหรือว่าสองปีข้างหน้าเนี่ยนะครับโซนนี้ตลาดยังดู
อืม ค่ะ
มีโอกาสที่จะพักลงมามากกว่านะครับเพราะ earning ในส่วนตัวปีนี้เองเนี่ยอาจจะทำได้แค่ประมาณสัก หกสิบห้า หกสิบหก บาทต่อหุ้นนะครับส่วนปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะทำได้แค่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ บาท ก็ถ้าเรา convert มาเป็น พี อี ต้องบอกว่า พี อี มันอยู่เลเวล สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เท่าละต้องบอกว่าเป็น valuation ที่ค่อนข้างตึงตัวมากครับผม
ค่ะ ส่วนในฝั่งของบ้านเราเองนะคะ ผลประกอบการก็ทยอยรายงานมาเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดปูนใหญ่เพิ่งออกมานะคะ ตัวเลขของกำไรก็ลดลงไปนะคะ ตามคาด โนมุระประเมินยังไงกับหุ้นปูนซีเมนต์ไทยคะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยผลประกอบการออกมา ต่ำกว่าตลาดคาดนิดหนึ่งนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จะเรียกว่า in line ก็ได้นะครับแต่ว่าในแง่ตัว
ค่ะ
core earning ก็ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับในมุมของเรานะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่ earning มัน drop ถึงระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแน่นอนครับหุ้นถูก trading ขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะเริ่มมีการพักฐานลงมาบ้างนะครับจริงๆแล้วภาพระยะกลางนะครับของตัวปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยผลการในช่วงถัดไปเองเนี่ยอาจจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือผมคิดว่าฐานแถวๆ
อืม
เจ็ดพัน บวกลบเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าเลเวลนี้แหละเพราะว่าเขา run กำลังการผลิตเต็มที่ครับขณะที่เป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากตัวต้นทุนน้ำมันต่ำนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ใครที่ชอบปูนซีเมนต์ไทยนะครับก็อาจจะรอจังหวะอ่อนตัวซื้อเพื่อรับปันผลระยะยาวนะครับหรือว่า
อืม
trading gap ก็พอที่ทำได้อยู่ครับผม
ค่ะ Target Price ของปูนซีเมนต์ไทย โนมุระให้ไว้เท่าไหร่คะ
ครับในส่วนตัวปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยนะครับเราวาง มูลค่าพื้นฐานนะครับอยู่ที่
ตอนนี้ราคา สามร้อยสามสิบเก้า บาท
ครับสามร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับมูลค่าพื้นฐานเราอยู่ที่สามร้อยสิบนะครับมันเลยเป็นภาพที่เรามองว่า
อืม
มันเกินมูลค่าพื้นฐานไปนิดหนึ่งนะครับรอรออ่อนตัวซื้อนะครับหรือว่ารอมีการรีวิวในเรื่องตัว
ค่ะ
target price ขึ้นมานะครับอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าลงทุนรอบใหม่ครับผม
ค่ะ ทีนี้วันพรุ่งนี้ก็จะมีปตทสผนะคะ คาดหวังอะไรได้บ้างคะกับผลประกอบการของปตทสผ
ก็จริงๆไตรมาสหนึ่งต้องบอกค่อนข้างเหนื่อยนะครับแล้วก็ปสผเนี่ยช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามสิ่งที่น่ากังวลก็คือในเรื่องตัวสถานการณ์ราคาน้ำมันต่ำเองเนี่ยตลาดจะเริ่มกังวลมากขึ้นนะครับต่อ
ค่ะ
impairment ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมผมคิดว่า ปิโตรเลียมขั้นต้นเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะการ trading มากกว่าถ้าเราเห็นผลการที่ออกมาไม่ดีนะครับย่อลงมาแล้วเรามั่นใจว่า
ค่ะ อืม
OPEC Plus รอบวันที่สิบเนี่ยอาจจะมีการ cut supply เพิ่มเติมนะครับและ demand ของโลกเองค่อยๆดีขึ้นอาจจะเป็นการ trading เล่นรอบได้แต่ถ้าคาดหวังกับตัวผลประกอบการในช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองต้องบอกว่า ตอนนี้คงไม่ใช่จุดที่ดีสำหรับตัว กลุ่มปิโตรเลียมขั้นต้นนะครับเพราะว่าทิศทางราคาน้ำมันต่ำเนี่ยนะครับเป็นตัวกดดัน earning ครับผม
ค่ะ ส่วนประเด็นร้อนนะคะของเอ่อหุ้นที่มีเข้ามาล่าสุดในช่วงบ่ายนะคะ เรื่องของการบินไทยนะคะ มีการเอ่ออนุมัติส่วนที่เป็นแผนฟื้นฟู จะมีการผลักดันเข้าคอรอมอด้วยนะคะ ราคาหุ้นการบินไทยขึ้นมาเยอะเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันว่าการบินไทยอยู่ในช่วงของการต้องปรับโครงสร้างหนี้นะคะ แล้วก็มีตัวเลขที่ขาดทุนสะสมอยู่มหาศาลเหมือนกันนะคะ มุมมองต่อการลงทุนของการบินไทยโนมุระมองยังไงคะ ราคาที่ผ่านมานี่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับจริงๆเป็นประเด็นที่เราเราคุยกันมานะครับต่อเนื่องเลยในเรื่องตัวประเด็นการบินไทยว่า
ค่ะ
คุณสามารถ trading เก็งกำไรได้นะครับแบบมีจุดถอยนะครับเล่นกับความคาดหวังในเรื่องการปรับโครงสร้างนี้แหละนะครับซึ่งทุกรอบเองเนี่ยการบินไทย
ค่ะ ค่ะ
เวลามีการปรับปรุงโครงสร้างเนี่ยขึ้นทุกรอบนะครับแล้วก็ final ในเรื่องการแผนว่าจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับเพราะตอนนี้เองการบินไทยต้องการเงินช่วยเหลือระยะสั้นเข้ามาก่อนนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ครับว่าทางเลือกแรกอาจจะเป็นการกู้ยืมโดยมีกระทรวงคลังนะครับเป็นตัวค้ำประกันนะครับแล้วก็ภาพระยะยาวคงต้องมีโอกาสที่จะหา partner ใหม่หรือเพิ่มทุนนะครับซึ่งก็เป็น process ระยะถัดไปนะครับวันที่ห้าเนี่ยเราคงทราบแผนที่ชัดเจนเพราะว่าทางคณะกรรมการเองก็ เตรียมพิจารณากัน final ในวันนั้นนะครับเพียงโดยรวมก็คงต้องรอดูนิดนึงแต่ว่าตอนนี้สามารถ trading gap ได้ไหมก็ trading จากประเด็นนี้เพียงแต่ว่าต้นทุนเริ่มเสียเปรียบนะครับ
อืม
แนวรับบริเวณเจ็ดบาทจะเป็นจุดหมุนออกนะครับของคนที่เข้ามาเก็งกำไรรอบนี้นะครับก็ระวังตรงนั้นแล้วกันครับผม
ค่ะ ค่ะ จุดที่หวังว่าจะขึ้นไปได้นะคะ เก็งกำไรกับประเด็นนี้มาหลายสัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะ ไปได้เต็มที่จะสักเท่าไหร่คะคุณกรภัทรคะ
ครับคือรอบนี้เขาดีดขึ้นมาแล้วก็ยังไม่เบรกบริเวณเจ็ดบาทแปดสิบห้านะครับใครที่ถือเบสเพื่อที่จะข้ามหรือว่าขึ้นไปแถวแปดบาทสามสิบจนถึงแปดบาทเก้าสิบเองเนี่ยก็คงต้องลุ้นให้บาทผ่านเจ็ดบาทแปดสิบห้าให้ได้นะครับแล้วก็คงต้องวางจุดถอยของตัวเองไว้ด้วยนะครับว่าเจ็ดบาทสามสิบอาจจะเป็นจุดเฝ้าระวังแล้วก็หลุดเจ็ดบาทอาจจะต้องล็อกกำไรออกมาก่อนสำหรับตัวการบินไทยครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้เรามองกันในแง่ของการเก็งกำไรนะคะ แล้วก็มองกรอบให้เอาไว้นะคะ แต่ว่าอันที่จริงแล้วถ้าดูด้วยพื้นฐานของธุรกิจทั้งของการบินไทยแล้วก็ของกลุ่มการบินไทยเนี่ยนะคะ มุมมองของโนมุระเห็นว่าก่อนหน้านี้มีการลดน้ำหนักการลงทุนกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ
ครับจริงๆเรายังไม่แนะนำตัวสายการบินเลยนะครับเพราะว่าความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หลายบริษัทเองเนี่ยก็ประสบปัญหาขาดสภาพคล่องอย่างที่เราเห็นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท้ายสุดอาจจะต้องมีการเพิ่มทุนกันแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือภาพของการกลับมาเปิดให้บริการเองเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือเราคงยังจำเป็นต้องใช้ social distancing นะครับที่เข้มงวดต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเห็นนะครับ ตัวผู้ใช้บริการนะครับสายการบินที่คึกคักเหมือนเดิมเนี่ยระยะเวลาผมคิดว่า time frame ในการฟื้นตัวเนี่ยนานกว่าหนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วกลุ่มนี้เองเนี่ยยังเห็น
อืม
downside ในเรื่องตัวผลประกอบการนะครับหรือว่าความเสี่ยงมากกว่าที่เห็น upside ที่จะขึ้นไปเพราะฉะนั้นลักษณะจะเป็นลักษณะการ trading เก็งกำไรนะครับตามปัจจัยบวกที่เข้ามาเช่นมาตรการช่วยเหลือนะครับผ่อนปลนนะครับธุรกิจ airline พวกนี้เวลามีมาตรการพวกนี้เข้ามาเนี่ยหุ้นจะเป็นลักษณะการ trading ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะมอง เพื่อการลงทุนล่ะนะครับ ใครที่ชอบ AAV นะครับหรือว่าตัว BA เนี่ยอาจจะเป็นสองตัวแรกที่อาจจะมองก่อนแต่ว่าการที่จะวางเพื่อการลงทุนอาจจะต้องมองระยะยาวมากกว่าสองปีขึ้นไปครับผมเชื่อว่าภาพของการท่องเที่ยวเองเนี่ยนะครับจะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วนะครับเหมือนที่เคยเกิดเหตุการณ์วิกฤตปีศูนย์แปดหรือว่าวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ของบ้านเราครับผม
อืมค่ะ ค่ะ อืม แล้วถ้าขยับไปเป็นสนามบินล่ะคะ อย่าง เอ โอ ที เนี่ยนะคะ คือถ้าเริ่มจะมีการกลับมาบินอยู่บ้างเนี่ยนะคะ เอ่อ จะเป็นบวกกับ เอ โอ ที บ้างไหมคะ
จริง เอ โอ ที เนี่ยคือตอบรับบวกมาแล้วคือส่วนหนึ่ง เอ โอ ที เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นตัวนำดัชนีด้วยแล้วก็หลายคนเองเนี่ยรอ
ค่ะ
เอ โอ ที มานานนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ เอ โอ ที เนี่ยเวลาซื้อกลับเนี่ยคนที่มองซื้อ เอ โอ ที เนี่ยมองไปข้างหน้าสามปีห้าปีนะครับพอมองว่าท้ายสุดแล้วเป็นธุรกิจแรกที่จะฟื้นตัวเร็วที่สุดในส่วนการท่องเที่ยวของบ้านเรานะครับมันก็เลยเป็นภาพที่เห็น เอ โอ ที เนี่ยมีความแข็งแรงหน่อยเพียงแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ตลาดเองเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะครับคือถ้าภาพของการท่องเที่ยวมันฟื้นตัวช้าอย่างเช่นปีหน้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่คาดการณ์การท่องเที่ยว นักเที่ยวต่างชาติจะกลับมาระดับประมาณยี่สิบล้านรายถ้าเห็นเทรนด์ในช่วงปลายปีนี้แล้วก็ ต้นปีหน้ายังไม่กระเตื้องขึ้นเนี่ยในขา downside ก็จะเกิดนะครับหุ้นก็มีโอกาสที่จะปรับ position แรงๆอีกรอบหนึ่งได้โดยเฉพาะการแพร่ระบาดของตัวโควิด สิบเก้า เองเนี่ย เราเห็นกันแล้วนะครับว่าวัคซีนเนี่ยไม่เร็วนะครับเพราะฉะนั้น second wave ที่อาจจะออกมาหลังจากการ
อืม ค่ะ
unlock บางส่วนก็เป็นจุดที่ตลาดยังคงต้องจับตาดูอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมหุ้นการบินไทยเนี่ยผมเชื่อว่าช่วงหุ้นท่าอากาศยานเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันจะเป็นการ rebound ตามภาพของตลาดนะครับถ้าตลาดเริ่มปรับ ปรับฐานลงมา เอ โอ ที ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่นำตลาดลงมาเช่นกันครับผม
อืม ค่ะ ดังนั้นคือถ้าเรายังคงค่อนข้างเห็น valuation ตลาดตึงตัวนะคะ โอกาสในการปรับฐานก็มีอาจจะต้องรอจังหวะในการเข้าซื้อนะคะ หุ้นไหนที่ถ้าเราถึงเวลาในการกลับเข้าลงทุนอีกครั้งหนึ่ง โนมุระแนะนำว่า safe แล้วก็พอที่จะเข้าไปคัดสรรหรือว่าตอนนี้ทำการบ้านรอเพื่อจะเลือกเข้าไปลงทุนได้ค่ะ
ครับจริงๆผมก็เลือกหุ้นที่เป็น sustainable business ไว้นะครับแปดตัวด้วยกันนะครับก็จะมีตัว
ค่ะ
เอ โอ ที นี่แหละเป็นตัวหนึ่งนะครับเหมาะที่จะย่อลงมาแล้วก็ซื้อเพื่อระยะยาวนะครับแล้วก็ตามมาด้วยตัวเอ่อ
ค่ะ
Advance นะครับ
ค่ะ
ตัวค้าปลีกก็จะเป็นตัว ซี พี โอ Home Pro นะครับ
ค่ะ
ตัวธุรกิจอาหารก็จะเป็นตัว ซี พี เอฟ นะครับตัวขนส่งอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวเอ่อ บี เอ็ม นะครับอันนี้ก็พอที่จะสามารถซื้อเพื่อการลงทุนได้นะครับแล้วก็อาจจะมองโอกาสในการ ลงทุนนะครับในส่วนตัวหุ้นอื่นๆนะครับอย่างเช่นตัวธุรกิจบัตรเครดิตนะครับ เคทีซี
อืม
ซึ่งระยะสั้นเองก็มี catalyst ในเรื่องตัวเข้า เอ็ม เอส ซี ไอ ด้วยนะครับที่เราคาดการณ์ว่ามีโอกาสเข้าในช่วงวันที่สิบสองพฤษภาคมซึ่งจะมีการประกาศออกมานะครับหุ้นต่างๆเหล่านี้นักลงทุนทำการบ้านเพิ่มเติมแล้วก็รออ่อนตัวซื้อแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะการ dollar cost average ได้ผมเชื่อว่าระดับประมาณ สองถึงสาม ปีขึ้นไป หุ้นที่เราแนะนำ เจ็ดถึงแปด ตัวนี้นะครับจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีครับผม
อืม เราก็มองเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะสำหรับหุ้นเหล่านี้
ระยะยาวครับผม
ค่ะค่ะประเด็น
ครับผม
เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยนะคะ คือตามสถิติแล้ว เอ่อ คือถ้าเรามีการคาดหวังหรือว่าหุ้นที่เตรียมจะเป็นเป้าหมายในการเข้าเนี่ยนะคะ สถิติราคามีโอกาสจะปรับขึ้นมากน้อยขนาดไหนคะคุณกรภัทร
ครับปกติมันจะขึ้นประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เนื่องจากช่วงหลังเองเนี่ยเราก็จะเป็นเจ้าที่มีการคาดการณ์ก่อนนะครับรอบนี้เรามอง
อืม
Asset World พี โอเอ
ค่ะ
นะครับ เค ที ซี หุ้นก็มักจะ perform ขึ้นไปก่อนพอประกาศออกมาเนี่ยถ้าเข้าจริงส่วนใหญ่จะเป็น Sell on Fact ออกมานะครับดังนั้นในเชิงกลยุทธ์เองนักทุนก็ดูประกอบแล้วกันว่าหุ้นมันขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับถ้าขึ้นมาระดับประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าโอกาสในการไล่ราคาเองอาจจะต้องคุมต้นทุนนิดนึงนะครับหรือว่ารออ่อนตัวซื้อมากกว่าครับผม
ค่ะ สุดท้ายนะคะ ประเด็นที่นักลงทุนจับตาอยู่นะคะ คืนนี้การประชุมของเฟดนะคะ เราคงไม่คาดหวังแล้ว เรื่องของการที่จะ มีนโยบายการเงินเพิ่มเติมนะคะ รอฟังอะไรจากเฟดคะคืนนี้ทั่วโลก
ครับจริงๆตลาดรอนะครับว่าคือเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเชื่อว่าไม่ทำอะไรแล้วนะครับรอดูว่า
ค่ะ
wording หนึ่งซึ่งตลาดจับตาดูก็คือเอ่อ การที่เฟดจะพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อประคองเศรษฐกิจถ้ามี
ค่ะ
wording นี้ตลาดจะ react เชิงบวกนะครับแต่ก็ตามโนมูระ
อืม
caution นิดนึงนะครับว่าเป็นไปได้ครับว่าวันนี้เองเนี่ยเฟดอาจจะเริ่มส่งสัญญาณการชะลอการซื้อสินทรัพย์ช้าลงนะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ถ้าออกมาตลาดอาจจะปรับฐานเชิงลบลงมาได้นะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ย
อืม ค่ะ
balance sheet ของเฟดขึ้นมา หกจุดห้าเจ็ด trillion แล้วนะครับนั่นหมายความว่าเฟดเนี่ยมีการอัดสภาพคล่องมาในระบบค่อนข้างเยอะและตลาด
ค่ะ
rebound มาระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเฟดส่งสัญญาณเริ่มชะลอการซื้อนะครับตลาดอาจจะมีรอบของการ
อืม
correction นะครับเพราะฉะนั้นดูสองส่วนนะครับ
ค่ะ
ความพยายามในการประคองเศรษฐกิจทุกวิถีทางนะครับกับเรื่องของตัวการชะลอการซื้อสินทรัพย์นะครับอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดเองเนี่ยผันผวนในคืนนี้ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ครบถ้วนนะคะ คุณกรภัทรวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ